นิยายรัก นิยายเสียง เรื่องเล่ห์รักมัจจุราชตอนที่ 28 พี่เฟรดจะพาตุ๊กตาไปไหนหรอคะ เธอมองออกไปข้างนอกข้างทางด้วยความงุนงง วันนี้พี่เฟรดของเธอลงทุนขับรถเองเพื่อมารับเธอที่คอนโด ทั้งที่วันนี้เป็นวันหยุดของเธอ อัลเฟรดหันกลับมามองเธอยิ้มยิ้ม พาไปบ้าน คำพูดกำกวมของเขาทำให้เธอมึนงง บ้าน เธอทวนคำของเขา และเขาก็ยังคงยิ้ม เธอน่าไปถึงก็รู้เองนั่นแหละ บอกเพียงแค่นั้นก็เงียบไป เขาหักเลี้ยวออกนอกเมืองไม่กี่นาที ก็มาถึง บ้านหลังใหญ่มีอาณาเขตกว้างประมาณ2 ไร่ บ้านทรงโมเดิร์นที่ต้องมีคีย์การ์ดและรหัสเข้าสำหรับเข้าและออก ไม่พอแค่นั้นที่นี่ยังมีคนเฝ้าและมีคนงานกำลังทำงานเพื่อปรับปรุงพื้นที่ บ้าน อัลเฟรดย้ำคำ <coughs> เมื่อเห็นตุ๊กตายังคงแหงนหน้ามองบ้านหลังโตอลังการ เขาจอดรถยุโรปคันหรูตรงทางเข้าและเปิดประตูลงไปเพื่อเปิดประตูให้คนรักด้วยสีหน้าที่เต็มอิ่มไปด้วยรอยยิ้ม ตุ๊กตายิ้มให้เขาขณะที่เขาจับจูงมือเธอไปที่บ้านหลังโต สวยไหม เขาถามเมื่อก้าวข้ามธรณีประตู แล้วเข้ามาด้านใน สวยค่ะ ชอบไหม ชอบสิคะ บ้านพี่เฟสเหรอคะ เขาส่ายหน้า บ้านของตุ๊กตาจ้ะ เธอจ้องเขากระพริบตาปริบๆ พี่เฟรดต้องล้อเล่นแน่ๆ เธอยิ้มอย่างไร้เดียงสา ไม่ล้อเล่นจ้ะ เขาหัวเราะเบาๆ แล้วพาเธอเดินไปที่เคาน์เตอร์บาร์ ซึ่งยังเป็นแค่บาร์โล่งๆ ไม่มีข้าวของมาตกแต่ง เอกสารการโอนกรรมสิทธิ์รอให้เธอเซ็นชื่อลงบนนั้น เธออ่านทุกบรรทัดอย่างงุนงง ขณะที่เขายื่นปากกาให้ เซ็นสิจ๊ะ เขาเท้าคางมองหลังจากที่เธอรับปากกามาจากเขา มือเรียวเซ็นชื่องงๆ ต่อไปนี้พี่จะเป็นผู้อาศัย อย่าไล่พี่ออกจากบ้านนะ เขาบอกยิ้มๆก่อนที่เธอจะโผล่เข้ากอดเขา น้ำตาคลอไปด้วยความตื้นตันใจ โอ้โอ้ เขาปลอบใจคนร่างเล็กก่อนจะค่อยๆจับมือเรียว พาไปสำรวจครัวขนาดใหญ่ และสำรวจไปทั่วบ้าน ตุ๊กตาซาบซึ้งใจกับการกลั้นน้ำตาแทบไม่อยู่ ต่อไปนี้พี่จะให้ตุ๊กตาออกจากงานแล้วก็ไปเรียนต่อ อยากเป็นเชฟพี่ก็จะให้เป็น อยากจะทำอะไรพี่ก็จะให้ทำ แต่ที่สำคัญจะต้องแต่งงานกับพี่ซะก่อน ตุ๊กตาหันขวับกลับมามองเขาอย่างไม่อยากจะเชื่อ นี่เธอหูฝาดไปหรือเปล่า เขาบอกว่าจะแต่งงานกับเธองั้นหรอ อะไรนะคะ แต่งงาน เขาหัวเราะ ในลำคอ ก็ใช่นะสิ พูดแล้วก็ขยับเข้าไปกอดเธอ ทั้งที่สาวน้อยเองก็กอดเขาแน่น มัวแต่ดีใจก็จนลืมนึกถึงเรื่องที่เคยน้อยใจ แล้วคุณเนตรล่ะคะ หลุดปากถามออกไปแล้วก็หลบตาเขาพลวัน อัลเฟรดขมวดคิ้ว เนตรทำไม เขาสงสัยก่อนจะเดาออก อ๋อ เมียพี่หึงนี่เอง เขาหัวเราะหึๆก่อนจะหอมแก้มยุยๆนั้นอย่างมันเขี้ยว เปล่าหึงซะหน่อย ก็ข่าวเขาลงกันว่าพี่เฟสจะแต่งงานกับคุณเนตร เขายังคงหัวเราะราวกับมันเป็นเรื่องขำที่สุดในชีวิต นักข่าวก็ถามไปงั้นแหละ เขาอยากได้ข่าวก็เที่ยวเอาคนนู้นมาจับคู่กับคนนี้ พี่ก็บอกแล้วนี่ว่าเมียพี่น่ะต้องเป็นแม่ศรีเรือน คนแสนงอนก็เลยกั้นยิ้มจนปวดแก้ม จริงหรอคะ ถามแล้วก็ยังอาย พี่เฟสไม่เคยบอกรักตุ๊กตาเลย แล้วตุ๊กตาจะรู้ได้ยังไง ต้องบอกด้วยหรอ เขาแกล้งไขสือ ทำให้ขนาดนี้แล้วยังต้องบอกด้วยหรือไง อุตส่าห์ตามดูตั้งแต่ยังเรียนไม่จบ หนุ่มหน้าไหนก็ไม่ยอมให้จีบ และยังไม่เชื่อใจกันอีก คำพูดของเขาทำให้คนฟังหน้าเหวอ อัลเฟรดลงนั่งที่เก้าอี้หน้าเคาน์เตอร์ แล้วดึงให้เธอนั่งบนตัก เขากดรหัสโทรศัพท์ให้เธอเห็นรูปภาพหลายร้อยภาพ ตั้งแต่ภาพที่เธอยังคงเป็นนักศึกษา กระทั่งมาถึงตอนที่สวมชุดเชฟ ที่จริงมีมากกว่านี้อยู่ในคอมส่วนตัวของพี่ บอกแล้ววางคางที่ไหล่บาง ตุ๊กตายิ้มมุมปาก มิน่าล่ะเธอถึงได้รู้สึกว่ามีคนตามอยู่ตลอดเวลา ก็เพราะอย่างนี้นี่เอง เธอรู้สึกตื้นตันใจจนต้องหันหน้าไปสบตากับเขา โดยยังคร่อมอยู่บนตักของเขาของคนตัวโต ตุ๊กตาขอบคุณพี่เฟรดนะคะ บอกทำน้ำตาคลอคลอง ชายหนุ่มกอดเธอไว้โยกตัวเบาๆ ต้องการจะปลอบ พี่สิที่ต้องขอบคุณ เพราะถ้าพี่ ไม่อยากให้ตุ๊กตาคิดว่าที่พี่ทำทั้งหมดแค่เพราะต้องการตอบแทนที่ตุ๊กตาช่วยชีวิตพี่ในวันนั้น แต่นานวันพี่ก็ยิ่งคิดถึง สุดท้ายพี่ก็เลยคิดได้ว่าสิ่งที่พี่ทำนั้น สิ่งที่พี่คิดอยู่เพราะพี่รัก เธอสบตาเขาสูดจมูกอย่างกับเด็กๆ เขาจึงจูบเบาๆเหมือนอดใจไม่ไหว ตุ๊กตากลัวแทบตายว่าพี่เฟรดจะแค่เล่นๆกับตุ๊กตา กลัวว่าตุ๊กตาจะเป็นแค่นางบำเรอ เป็นเมียเก็บที่พี่เฟรดจะมาหาเมื่อไหร่ก็ได้ ตุ๊กตามีแค่ตัวกับหัวใจ ไม่มีอะไรที่เหมาะกับพี่เฟรดสักอย่าง เธอสารภาพแล้วซบหน้าลงกับคอของเขา ตุ๊กตารักพี่เฟสมาก คิดถึงมากด้วย พี่เฟสใจร้ายไม่มาหาตุ๊กตาบ้างเลย เขายิ้ม หน้าบาน ยิ่งได้ยินคำว่ารัก พี่กลัวจะอดใจไม่ไหว ตุ๊กตาของพี่ยังเด็ก พี่ไม่อยากโดนคดีพรากผู้เยาว์นะสิ บอกอย่างที่เล่นที่จริง ตุ๊กตาจึงตีอกเขา นี่แน่ แก้เขินเสร็จแล้วก็กอดเขาแน่นกว่าเดิม เขาหัวเราะในลำคอกระซิบบอกอะไรบางอย่าง อย่าขยับมากสิ พี่ยังรอมัณฑนากรอยู่เลย ถึงได้ไม่กล้าสั่งเตียง อีกอย่างช่างก็เต็มบ้านต้องอดใจไว้ก่อนรู้ไหม คราวนี้เขาก็เลยโดนทุบอีกอักใหญ่ๆคนตัวโตจึงปิดปากคนตัวเล็กที่เตรียมต่อว่าเขาว่าทะลึ่งด้วยริมฝีปากของเขา ความรักทำให้จูบรสหวานมากกว่าเดิม สาวน้อยตุ๊กตาในวันนั้น กลายเป็นเมียสุดที่รักของเขา ไม่รู้ว่าจูบนั้นกินเวลานานเท่าไหร่ แต่เขาก็ยังอุตส่าห์บอกรักเธอ พี่รักตุ๊กตาที่สุดเลยนะจ๊ะ สาวน้อยยิ้มกว้าง ตุ๊กตาก็รักพี่เฟสค่ะ บอกเขาแล้วก็เอนตัวไปจูบเขาซะเอง ต่างคนต่างมีความสุข อัลเฟรดไม่ได้โกหก เขาพาตุ๊กตาไปหาบิดา และเล่าเรื่องราวความรักที่เขามีต่อเธอให้บิดาฟัง อังเดรตอบรับว่าที่สะใภ้ด้วยความเต็มใจ ท่านรีบทำเรื่องพาผู้ใหญ่ไปสู่ขอหญิงสาวถึงที่บ้าน บิดาของตุ๊กตาเป็นปลัดอาวุโส ภรรยาเป็นครูสอนภาษาไทยและสอนมารยาทไทย จึงไม่แปลกที่ลูกสาวจะเรียบร้อยอย่างกับผ้าพับไว้ และพร้อมจะเป็นแม่ศรีเรือน ทั้งพ่อและแม่เต็มใจรับลูกเขยลูกครึ่งคนนี้ และตกปากรับคำที่จะเป็นนายทะเบียนให้ลูกสาวที่โชคดี ได้สามีที่ทั้งรวยเงินทอง และหน้าที่การงาน และที่สำคัญที่สุด อัลเฟรดรักลูกสาวของตนมากอีกด้วย จบแล้วนะคะ เล่ห์รักมัจจุราชตอนที่ 28 เนาะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟัง ขออภัยที่มีอาการไอนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดในตอนต่อไป ตอนหน้าเป็นตอนจบแล้วเนาะ ตาฝากชมผู้สนับสนุนให้ตาด้วยนะคะ รักนะคะบุญรักษาสวัสดีค่ะ